ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมรายการของเราความตื่นเต้นของพวกเราแล้วเราชอบชอบเวลาเราไปต่างจังหวัดเราได้ไปพบกับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นแฟนรายการของเราคนที่ดูช่องสามกับเราเรามีความสุขจริงๆ
ครับ
และอีกไม่กี่วันแล้วคือสัปดาห์หน้าแล้วท่านได้พบแน่นอนกับครัวคุณต๋อยยกทัพ
ครับ ยกทัพ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ครับถึง ห้า มีนาคมนะครับที่เซ็นทรัลโคราชลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งครับ
รวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังของคาวหวานเหนือใต้ออกตกมารวมที่เซ็นทรัลโคราชครับ
นี่และข้อสำคัญคือไม่ต้องห่วงครับคุกสดแน่นอน
แน่นอน
ครับ
ทุกอย่างคุกสดที่นั่นนะครับชีวิตที่ขึ้นไปตรงนั้นก็เหมือนเคยครับเหมือนกับทุกๆที่นะไปจากกรุงเทพเนี่ยนะเอาง่ายๆนะฮะ
โห
ประมาณร่วมหกร้อยชีวิต
เป็น
ใช่ฮะ
ที่ไปที่นั่นคนของเราคาราวานเราเนี่ยนะที่ไปที่ไปอยู่กับท่านเนี่ยนะไปอยู่เพื่อที่นำความอร่อยไปมอบให้กับท่านอย่าพลาดนะครับเจอกันยี่สิบสามกุมภาพันธ์นี้และอีกไม่กี่วันแล้วก็จะถึงนะครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงก็ค่อยๆแจ้งให้ทราบ
คาราวานเลย ครับ
ค่อยๆบอกไป
แต่ช่วย ช่วยบอกพี่น้องหน่อยว่าเตรียมตัวพบกับพวกเรา
มาได้หมดนะสระบุรีก็มาได้
ครับผม ถูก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 
ใช่ครับ
ปากช่องเงี้ยมามาได้หมด
และแน่ๆวันนี้ก็มีเรื่องที่เป็นประโยชน์มามอบให้กับท่านเช่นเคย
ครับ
เป็นเรื่องราวของผักกาดแก้ว
ผักกาดแก้วเนี่ยนะครับเป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่ง
โอ้โห ไม่ภาษาธรรมดาก็ได้ครับ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะเอาเอาเอาให้เกียรติโทษที่ใส่พอ อย่าให้ถึงการเกียรติเสียงเลย
ผักกาดแก้วนะคุณผู้ชมครับเป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่งครับที่อยู่ในวงทานตะวันนะครับ ใบก็จะมีสีเขียวอ่อนและก็หยักเล็กน้อยสามารถรับประทานแบบสดหรือนำมาประกอบเป็นเมนูอาหารต่างๆได้นะครับผักกาดแก้วเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินเลยครับและสารอาหารมากมายเช่น วิตามินซีวิตามินเค โฟเลตแคลเซียมโพแทสเซียมแมงกานีส วิตามินและแร่ธาตุเหล่านี้นะครับอาจช่วยต้านอนุมูลอิสระอีกทั้งยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกและอาจช่วยควบคุมการทำงานของระบบประสาทและสมอง ผักกาดแก้วครับมีวิตามินเอที่สูงซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีบทบาทสำคัญ
ช่วยบำรุงสายตาและยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดปัญหาทางสายตาต่างๆนะครับเช่นตาแห้งเนี่ยพวกตาแห้ง
ครับ
โรคจอประสาทตาเสื่อมโรคต้อหินเนี่ยช่วยได้หมดเลยผักกาดแก้วยังมีสารพฤกษาเคมีที่มีคุณสมบัติช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เซลล์เซลล์เสื่อมสภาพ
ครับ
และส่งผลต่อการเสื่อมของการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด
ครับอ้างอิงจากการศึกษาในวารสาร Nutrient นะครับปีพศ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบ ที่ศึกษาเกี่ยวกับผลของการรับประทานผักต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ
ครับ
ในผักกาดแก้วเนี่ยนะฮะยังมีฮีโมโกลบินครับที่ช่วยต้านมะเร็งและรักษาโรคโลหิตจางโดยเฉพาะในหญิงมีครรภ์นะครับและยังช่วยแก้อาการท้องผูกได้อีกด้วย ผักกาดแก้วเนี่ยนะฮะยังเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานเพราะมีคาร์โบไฮเดรตเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าน้อยกว่าครับ
ก่อนรับประทานผักกาดแก้วควรล้างทำความสะอาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนใบของมันเพื่อกำจัดสารเคมีจากยาฆ่าแมลงและเชื้อก่อโรคต่างๆเพราะอาจส่งผลให้เกิดอาการเจ็บป่วยเช่น กระเพาะอาหารอักเสบท้องร่วงหรือว่าอาเจียนและก็ปวดท้องรุนแรงไอ้พวกนี้ล้างไม่สะอาด
ครับ ใช่ครับทีนี้มาดูวิธีการเก็บรักษานะครับเดี๋ยวระหว่างนี้คุณโก้กำลังจะทำเป็นผักกาดแก้วผัดน้ำปลานะครับ
โอ้โหนี่อร่อยมาก
อร่อยมากแล้วต้องทำสดๆเลยครับทีนี้มาดูวิธีการเก็บรักษาให้สดนานๆก็คือ
ใช่
ล้างให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาดดีเลยแล้วก็ให้เขาสะเด็ดน้ำออกให้หมดจากนั้นนำผักกาดแก้วเนี่ยมาห่อด้วยกระดาษหรือว่าผ้าขาวบางนะครับแล้วก็นำไปใส่ถุงหรือกล่องพลาสติกจากนั้นนำไปแช่ในตู้เย็นก็จะทำให้เก็บไว้ได้นานมากยิ่งขึ้นครับ
ถ้าท่านผู้ชมดูรายการเรานานๆแล้วดูบ่อยจะเห็นว่าเวลาที่เราพูดถึงเรื่องพืชผักต่างๆท่านจะเห็นไหมว่าวิทยาการสมัยใหม่มันเริ่มค้นพบแล้วว่า มันมีประโยชน์กับเราจริงๆ
ครับ
สิ่งต่างๆมีประโยชน์กับเราแต่ว่า แค่ท่านอาจจะไม่ต้องจำชื่ออะไรก็ได้แต่ท่านลองนึกว่าท่านอยู่ในวัยไหนอายุอะไรและท่านเป็นใครท่านต้องการมันหรือเปล่าโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดท่านเฮ้ยเราเป็นอย่างนี้อยู่ เราก็ต้องทานมัน
ใช่ครับ
เฮ้ยเราเป็นอย่างนี้อย่าทานมันมันเป็นได้หมดเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นโทษด้วยในเวลาเดียวกัน
ครับ ครับ
แต่วันนี้ก็เอามาบอกกันเรื่องเกี่ยวกับผักกาดแก้ว
โอ้โห
และที่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่บอกไปแล้วยี่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงห้ามีนาคมนี้ครัวคุณต๋อยยกทัพ
ครับ เจอกันที่เซ็นทรัลโคราชลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งสัปดาห์หน้านะฮะคุณผู้ชมครับเราจะยกทัพอาหารคาวหวานมากมายเลยนะครับจากครัวคุณต๋อยไปปรุงสดๆที่เซ็นทรัลโคราชเลยพร้อมทั้งครัวคุณต๋อย Selected โซนนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยครับ
คาราวานหกร้อยชีวิตของเรานะฮะพร้อมแล้วนะฮะพร้อมแล้วพร้อมจริงๆนะฮะที่จะไปพบกับพี่น้องชาวโคราชและนำความอร่อยมามอบให้กับท่าน
โอ้โห
เราเดินทางกันเราเตรียมตัวกันถามถามเราคนชอบถามเราเป็นไง พอมาต้นปีมันคึกคักครับ
โอ้ใช่ใช่
ผมมันเหมือน
โอ้โหเราชอบอะเวลาเราไปเจอแล้วเรามีโอกาสถ่ายรูปกันได้เจอกันเพราะว่า
มันคึกคักใช่ ครับ
น้อยครั้งมากที่เราจะมีโอกาสได้ไปที่โคราชนะครับ
ใช่
แต่พอไปแล้วก็จะเรียนเชิญพี่น้องที่อยู่ในย่านใกล้เคียงนะครับเขาใหญ่ปากช่องสระบุรี โคราชแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงมาเจอกันนะมาเจอกันที่เซ็นทรัลโคราชลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งสัปดาห์หน้านะครับครัวคุณต๋อยยกทัพครับ
ตอนนี้ก็ได้ทำมาถึงถึงตรงนี้แล้วเสร็จแล้วนะแต่ว่ากำลังจะไล่จะเสร็จแต่ของผมนี่อยู่ข้างหน้านี่เป็นสลัด
เป็นสลัดครับ
เป็นสลัดที่แบบเขาเรียกว่าเป็นสลัดเพื่อสุขภาพจริงเห็นประโยชน์ไหมฮะ ข้างในจะมีสิ่งที่เป็นประโยชน์หมดเลยแต่ว่าห่อหุ้มด้วยผักกาดแก้วนะครับมันจะมีทั้งมะเขือเทศลูกเดือยมีข้าวโพดมีถั่วแดง
มีถั่วแดง
แล้วก็มีงาขาดไม่ได้เซซามินะฮะ
มี อ๋อ
นี่นี่นี่แล้วก็มีน้ำสลัดหน่อยหนึ่งอย่างนี้กินเข้าไปปั๊บหนึ่งคำโอ้โหอร่อยมากลองทำดูนะครับที่บ้านอย่างที่เขากำลังทำมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย
เสร็จแล้วครับอาเสร็จแล้วครับ
ลองดูครับผม
อาเสร็จแล้วครับอา
ครับผมพักตรงนี้สักครู่หนึ่ง
อาครับอายังยังยังไม่พักครับยังไม่พักครับ
พบกับ
อาอายังไม่พักครับ
ไม่ได้คุณอยากกินกินเองมัน
ไม่หนูให้อะไรอากินอาครับอาอา
ไม่เอาร้อนขนาดนั้น
โอ้ยควัน
อาอาครับผมอา
จะบ้าร้อนงั้นใครจะไปกินได้
อาลองดู
ฉันเป็นคนนะ
อ่า
เฮ้ยอามันร้อน
อร่อยมาก ทำอย่างนี้ได้เลยอร่อยอร่อยอร่อยจริงๆครับอร่อยจริงๆพักสักครู่พบสิ่งที่น่าสนใจก่อน
เอา ambulance ไหมครับ
เฮ้ยพูดจริงๆมันอันนี้
จริงเหรอ
หูควันท่วมขนาดนี้
กรอบเลยนะ
ควันท่วมอย่างนี้แต่ถ้าคุณไม่เล่นของคุณอย่าทำอย่างผมนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ๋ออาเล่นของเล่นไงเล่นกับหลาน
โอ้
โอ้ยนี่นี่นี่คุณดูควันเห็นนะเห็นควันป่ะนี่
โห โอ้โหใช่ควันร้อน
เนี่ยเห็นไหม
ไม่เป็นไรเลยเหรอครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเวลาป้อนหลานก็ต้องเป่าก่อน
อืม
เป่า เป็นไงพูดลองพูดปกติปิดรายการเลย
สบายไม่เป็นไรเลย
พระกู โอ้ยน้ำในอ่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วงอ้วง
โอ้ยไม่เอาเอาดีๆ
เออ อ้วงไม่พูดดีแล้ว สักครู่เดียวครับ ไอ้บริเกอร์ pork chop truffle sauce ครับ
เป็นรสสัมผัสที่มันว้าวมากอ่ะเรา
ความหอมที่นี่ชัดเจนสุดๆ
กลมกล่อมมาก
บอกเลยว่าห้ามพลาด
อันนี้หมูดำแต่ใจคนทำเป็นสีชมพู
โอ้นี่แหละเนี่ยแต่ว่าจริง ครัวคุณต๋อย